สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา ซ่อมเครื่องซักผ้า beko นะฮะ รุ่นนี้ เป็นของใช้ที่บ้านผมเองนะฮะ คืออาการมันตอนเนี้ยมันไม่ยอมเดรนน้ำแล้วมันก็ error สมมุติว่าเราซักๆอยู่ซักอย่างปกติอยู่พอถึงเวลาช่วงที่คำสั่งมัน ล้างน้ำอ่ะ มันจะต้องเดรนน้ำออกก่อน เพื่อทำการล้างน้ำหรือปั่นแห้งนี่แหละ มันไม่ยอมเดรนน้ำออก มันก็จะคาน้ำก็จะคาอยู่งั้นแล้วมันก็จะ error ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ นี่ระบบ รุ่นนี้มันจะเป็นระบบมีปั๊มน้ำเพื่อผลักน้ำขึ้นมานะฮะตัวนี้แล้วก็ออกไปตามท่อเอสลอนสีฟ้านะ ไม่รู้ว่าปั๊มน้ำเสียหรือเปล่านะฮะ คงต้องลองรื้อดู ต้องแกะแผ่นนี้ออก แล้วลองรื้อดู โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นที่อะไร ระบบมันทำงานได้หมดว่ะพี่ เว้นไอ้ตัวนี้ตัวเดียวมันไม่ยอมดึง เนี่ย พอมันดึงน้ำพุ่งเลยเห็นไหม นะ ผมต้องเอามือดึงเองอะ ไอ้ตัวดำๆที่เสียหรือเปล่าวะมันไม่ยอมดึงมันไม่ยอมดึงสลิงนี่ป่ะ ตัวซักล้างยังทำงานอยู่ นี่อะไรมันหลุดลุยๆเนี่ย แต่เชือก ดูอะไรวะ ไม่ยอมดึงไอ้ตัวนี้ไม่ยอมดึง หรือว่าแกนไม่ยอมตีวะ แล้วผมก็ได้ทำการนอนถังลงนะฮะ เพื่อที่จะรื้อไอ้ตัวดำๆที่สันนิษฐานว่าจะเสีย นะได้รื้อออกมาแล้ว มันอยู่ตรงนี้ อยู่อย่างนี้ ใช้หกเหลี่ยมไข นะฮะ น็อต2ตัว ก็หลุดแล้ว นะผมได้ทำการตัดสายแล้วก็ เอามาลองป้อนไฟ AC ดูนะครับเพราะพวกนี้มันเป็น AC 220 โวลต์ไฟบ้านธรรมดาเลยป้อนได้เลย นิ่งสนิทนะครับ ก็คือเสียแน่นอนเพราะปกติแล้ว ตัวนี้มอเตอร์เดนน้ำนี่ เวลาป้อนไฟแล้วมันจะต้องดึงสลิง นะหดเข้ามานะฮะ ตัวนี้นิ่งสนิทนะครับเสีย แล้ว เนื่องจากมันเป็นไม่ใช่ว่า ยี่ห้อที่ แบบ เป็นที่นิยมอะไรก็จะหายากหน่อย นะฮะ ก็เลยต้องดัดแปลงเอา ผมไปหาแล้วไม่มี ถ้ามีตัวใกล้เคียงในเว็บขายตัวก็ 700-800 นะครับ ผมก็เลยไปทำการตระเวนร้านของเก่า ได้ของซัมซุงมาตัวนี้ ก็ใกล้เคียงกัน ต้องมาดัดแปลงขานะฮะ ต้องมา DIY หน่อย 40 บาทตัวนี้ ต้องมาดัดแปลงขานิดนึง เจาะรูเพิ่ม แล้วก็สลิงเวลาเจาะยึดขาแล้วสลิงตัวเก่ามันจะยาวกว่านิด ต้องเอาสลิงตัวเนี้ยมาต่อ เวลายึดแล้ว สลิงมันจะยาวกว่านิด แล้วต้องเอาหัวเล็กนี้มาใช้ด้วย เดี๋ยวต้องดัดแปลงเอา แล้วก็เวลายึดตัวขาว มันยึดได้ขาหนึ่งเห็นไหมฮะ ไม่ได้รูหนึ่งต้องเจาะรูเพิ่มรูหนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันเจาะได้อยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นที่เป็น free space คือเจาะไขน็อตได้เพิ่มได้นะฮะ ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวมาลองใส่ DIY กัน ตัวนี้ป้อนไฟดูแล้ว ดึงดีอยู่ไม่มีปัญหา ลองดู ใช้ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ลองดูครับ ผมได้ทำการต่อสลิงแล้วนะฮะ ใช้น็อตต่อสลิงนะฮะ ใช้น็อตบีบสลิงไว้ แล้วก็ระยะพอดีแล้ว นี่คือระยะของมันละ พอดีแล้ว ใส่สลักแล้ว แล้วก็ยึดน็อตได้ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งต้องเจาะรู ซึ่งผมก็ได้ทำการเจาะรูไปเรียบร้อยแล้ว เจาะรูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่เกลียวปล่อยตัวนี้นะฮะ ก็แข็งแรงแล้ว พอแข็งแรงเสร็จ ก็จะลองต่อไฟดูนะฮะ เดี๋ยวจะลองเทสดูว่ามันเดนน้ำไหม <laughs> ลองดูรูเล็กไปหน่อย ต้องเอารูใหญ่หน่อย รูใหญ่หน่อยนะฮะ แน่นแล้วนะครับ ปึ๊กเลยนะ ปึ๊กเลย แน่นมากนะฮะ อันนี้ก็เหลือ ขั้นตอนบัดกรี ต้องล็อกก่อน ของเดิมก็ล็อกไว้นะ โอเค มันเป็นไฟ AC นะครับ ตัวนี้ จะต่อด้านไหนก็ได้นะครับ ผมไปเตรียมหัวแรงมาก่อน เตรียมหัวแรงท่อหด เส้นไหนต่อกับเส้นไหนก็ สีไหนต่อกับเส้นไหนก็ได้นะครับเพราะมันเป็น AC นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะฮะว่ามันใช้งานได้ไหม แต่จากการประเมินนี้นะ น่าจะใช้ได้นะ ระยะทุกอย่างเป๊ะหมดนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมตั้งเครื่องขึ้นก่อนนะฮะ นี่ฮะเครื่องผมตั้งขึ้นแล้วนะฮะ นี่ตัวที่เปลี่ยนไปตัวสีขาวนะฮะ สายที่ปัดกี อันนี้ผมเติมน้ำไปแล้ว รุ่นนี้ น้ำไหลอย่างนี้มันไม่ได้รั่วนะฮะ เพราะว่าสายน้ำทิ้งมันอ่ะ มันจะขึ้นมาสูงๆอย่างนี้ เพราะมันจะมีปั๊มอยู่กันรั่วอยู่แล้ว แต่ถ้าเราถอดสายออกเงี้ยน้ำมันจะซึมอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ มาคราวนี้เราจะมาลองดูว่าอาการ ไม่ยอมเดนน้ำเป็นยังไง ผมเสียบปลั๊กนะ ผมเทน้ำลงไปแค่จึ่งๆพอนะฮะ ไม่ได้เยอะมาก ลองเปิดดูว่าจะทำงานไหม แล้วก็เอาปั่นแห้ง แล้วก็ สตาร์ท นี่ไงมันดึงแล้ว เห็นไหม มันดึงแล้ว นะฮะ น้ำแรงเห็นไหมน้ำมันเดนน้ำทิ้งแล้วเห็นไหมฮะ ทำงานแล้ว ใช้ได้แล้ว มันดึงแล้วเนี่ย คราวนี้ก็เรามาดูกันว่ามันจะ ปั่นแห้งไหม นะฮะ มันจะต้องเดนน้ำจนหมดนะฮะ นี่คือทำงานแล้ว มันดึงแล้ววาล์วน้ำต่อแล้ว มันเดนน้ำแล้วน้ำก็ลงมาทางเส้นนี้ เข้ามาที่ตัวปั๊มน้ำตัวนี้ ตรงนี้จะปั๊มน้ำออกรูนี้นะแล้วขึ้นท่อมันจะเป็นท่อสูงเห็นไหมฮะ มันจะเป็นท่อสูง มันเป็นท่อสูงที่มันทำแบบนี้ที่แล้วมันต้องใช้ปั๊มแบบนี้เพราะว่ามันป้องกันการรั่วซึมนี่แหละนะฮะฉะนั้นน้ำมันหยดๆอย่างเงี้ย พอท่อมันสูง น้ำมันสูงกว่าระดับในถังมันก็จะไม่มีการรั่วซึม มันก็ดีอย่างหนึ่งแต่คราวนี้ไอความที่มันดีอย่างเนี้ยมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันก็มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นอย่างเช่นปั๊มตรงนี้ ต่อไปนานๆเข้าปั๊มก็อาจจะเสียได้นะฮะ ผมดูว่ามันทำงานไหมทำนะฮะทำนะครับ เตรียมปั่นแห้งแล้ว โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ถือว่าใช้งานได้ ซ่อมใช้เองนะครับผมย้ำเหมือนเดิมว่าผมไม่ใช่ช่างนะฮะไม่ว่าจะเครื่องซักผ้าตัวที่เคยเปลี่ยนแผงไปนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวนี้ มันชำรุดแล้วก็ซ่อมเองนะฮะพอจะมีความรู้เรื่องเทคนิค อาจจะติดๆขัดๆบ้างนะฮะ แต่ก็ถือว่าพอทำได้ อย่างลู่วิ่งอะไรเงี้ยก็ยังพอทำได้ เพราะพอมีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่บ้างนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ นะฮะหลักการการซ่อมก็อย่างที่บอกอย่างที่วิเคราะห์ไปว่า กดปั่นแห้ง มันไม่ยอมเดนน้ำมันก็ขึ้น error แล้วก็มาไล่เช็คดูว่าทำไมน้ำไม่ไหลนะฮะ แล้วผมก็ไปไล่เช็คดูอ้าวมันไม่ยอมดึง มันไม่ดึงสลักตัวนี้ตัวขาวๆนี่เห็นไหม ผมก็ลองดึงดูพอดึงปุ๊บน้ำก็ไหลแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าไอ้ตัวเดิมเนี่ยตัวดำนี่น่าจะเสีย ตัวเดิมมันสีดำนะฮะ เนี่ย สีดำเนี่ย ตัวนี้มันเสีย แต่หาซื้อยาก ให้ตรงรุ่นไม่มี เพราะว่ามันยี่ห้อ beko ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ <laughs> ก็ใช้มานานแล้วใช้มาเกือบ10 ปีแล้วเหมือนกัน มันก็ต้องมีเสียมีบ้างแต่คราวนี้พอมันไม่ใช่รุ่นนิยม <laughs> ไม่ใช่พิมพ์นิยมอะไรมันก็จะหายากหน่อยนะฮะ แต่เราก็ต้องพอเข้าใจหลักการทำงานของมันแล้วเราก็ดัดแปลงมันได้หาอะไรตัวอื่นมาดัดแปลงมันได้ เหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ย ผมก็เอาตัวนี้มันตัดสลิงเห็นไหม มาตัดสลิงแล้วก็เอาไปต่อให้มันยาวขึ้นแล้วก็เจาะรูยึดใหม่ มันก็ทำงานได้นะโอเค หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ